สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะพาไปกินร้านหอยที่โฮจิมินห์นะครับ อยู่ที่เขต4นะครับ ที่อยู่ผมจะวางในตรงนี้นะครับ ถ้าโฮจิมินห์เมนูแรกที่คุณต้องกินก็คือหอยนั่นเองนะครับ แล้วเมนูแรกของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ คือพอดีน้องสาวคนไทย ที่รู้จักกันมา 9 ปีมา business trip ที่เวียดนามนะครับ หลังจากที่เปิดประเทศแล้ว ก็คือมากกว่า 9 ปีมากกว่า 2 ปีแล้วไม่ได้เจอกันบอกว่าปิดประเทศ แต่น้องเขาก็บอกว่าอยากกินหอยอยากกินหอยแบบนี้ก็เลยพาไปกินร้านหอยแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกุ้งย่างนะครับ โอ้ยดูตัวใหญ่มาก อันนี้ก็คือสั่งมาแค่ 2 ตัวนะครับ แต่ ตัว <coughs> ข้างในมันจะแบบมีเนื้อใหญ่มากใหญ่แบบนี้แบบดูน่ากินมากครับทุกคน